ใช่ คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเห็นป้ายแก่งส้มแมวมันคืออะไรวะมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
ก็ลองไป search ดูเนาะ เห็นบอกว่ามีลำธารและมีนกยูง นี่ตัวหนึ่งใช่ไหม
ดูดิครับ
ตรงนู้นอีกสามตัว คนเขามาเล่นน้ำกันนะเนาะ
มีอีกไหม
อืม ตำคัก
ไม่ตั้งใจว่าจะมา แต่พอมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ว้าวนะ
ลานโล่งๆเลยอะ
เฮ้ย โล่งมันว้าวนะ
เขาเริ่มมีหมูกระทะและดนตรีสดทุกเสาร์อาทิตย์จ้ะ
อื้อฮือ
เรามาเปิดซิง
มาเปิดซิงเลย ฟังเพลง
แก่งส้มแมว ก็เข้าไปข้างในนี่แหละถูกแล้วมันที่เดียวกันปะคะ
แกงส้มแมวข้างในนี้ปะ ขอบคุณครับ
โอ้ ทางเข้าร่มรื่น
สวัสดีครับทุกคนครับ สำหรับอี
อ่า
พี นี้นะฮะ ก็ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเนาะ อี พี ที่แล้วเราอยู่ที่เขาตะโต้ง
ใช่
แต่วันนี้กำลังจะเราไปอีกที่หนึ่ง แต่ตอนที่แบบย้อนกลับไปจะเข้าตัวเมืองสวนผึ้งเนี่ย มาเจอแก่งส้มแมวครับนี่
ใช่คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเห็นป้ายแก่งส้มแมวมันคืออะไรวะมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะ
ก็ลองไป search ดูเนาะ เห็นบอกว่ามีลำธารและมีนกยูง
เยอะ
ก็เลยขอแวะมาดูหน่อย
พอมองไปเออเยอะจริงเว้ย
อืม เออ ตั้งแต่จอดรถอะนกยูงเดินเต็มไปหมดเลยอะเออ
อ่า ไปลองดูไปลองดูไหมดูนี่ตัวเริ่มเลย
เดี๋ยวเดินไปดูกันเดี๋ยวเดินไปดู นี่ น้องๆ แวะมาถ่ายรูปด้วยนะคะ ความเยอะตั้งแต่ตรงเนี้ย นี่ตัวหนึ่งใช่ไหม
ดูดิครับ
ตรงนู้นอีกสามตัว เดี๋ยวเราเดินไปดูดีกว่าตรงลำธารมันต้องมีแน่เลยอะคนเขามาเล่นน้ำกันนะเนาะ
มีอีกไหม
ได้มาเห็นแล้วแก่งส้มแมว คือมันเป็นแบบลำธาร น่าจะมาจากน้ำตกด้านนู้นเนาะ เมื่อกี้เจอ
ใช่เป็นแก่งมา
เจอน้องๆวัยรุ่น
อ่าฮะ
เขาบอกว่าอยากได้สะอาดหรืออยากได้มัน <laughs> ก็ต้องไปด้านนู้น
ถ้าได้สะอาดก็ต้อง
เพราะว่ามันจะเป็นทางต้นๆ
อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าด้านเนี้ยถ้าจะเอามันคือตรงเนี้ย
ฝั่งใต้ๆ
น้ำมันแรง
อ๋อ
เออ จะได้เล่นน้ำกันแรงๆสนุกๆอะไรอย่างนี้
อาวัยรุ่นน่ะเนาะ
ใช่ แต่เอ่อก็ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำเนอะ
ใช่ๆๆๆ
อืม เพราะเผื่อมันแรงเผื่อเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดูน้ำใสน่าเล่นน่ะ
ใช่
ดูน่าจะเย็นดี
เชื่อว่าเสาร์อาทิตย์อะคนจะมานั่งเล่นปิกนิก
ครับพอนี้เรามาวันศุกร์
กันเยอะ อืม ก็ยังมีอยู่บ้าง
อา
ใช่ แต่ว่าน้องนกยูงไปไหนอะ
น่าจะอยู่ข้างบนหมดเมื่อกี้
หรือเขาอาจจะมีเวลาลงมา เพราะว่าเขาดูในทีทีนะ มีแบบนกยูงมาเดินเล่นนั่งเล่นตรงลำธารด้วยนะ
มันเป็นบ้านเขาอะเขาคงเดินอยากวันไหนอยากเดินไปตรงไหนเขาก็ไปแหละมั้ง
อ
ผมว่าแหละ
ื
อืมวันนี้อาจจะอยากอยู่ข้างบนไงข้างบนมันร่มอะไรอย่างเงี้ย
ม อ
อา
ื อาจจะเป็นไปได้
เดินเข้าไปดูนกยูงกันดีกว่า
แต่น่ารักนะ เอ้ยไม่ใช่น่ารัก แต่มันสวยนะลำธารอ่ะกำลังจะหัว
อ๋อ
เสียงในหัวคิดถึงนกยูง
อ่า
แต่ตากำลังมองลำธารอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม น่าเล่นน่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหม
ได้คำตอบแล้ว
<coughs> ว่า
นกยูงอยู่รวมกันไม่ได้มันจะกระจายกันอยู่
เพราะมันเป็นพันธุ์ของอินเดีย
อ๋อ
ไม่ใช่พันธุ์ไทย
อื
เขาอยู่รวมกันแล้ว
ม
เขาใส่เลือดชิด
เขาจะตีกัน
ใช่
ไง มันเลยเผือกพาเรา
อ๋อเหรอ
อื ม
แล้วตัวนี้อะ
มันจะไม่มีแวว
นอน
ตัวนี้อะ
ต้องอยู่แถวร้านค้าเพราะมีของกินนี่เอง <laughs> แก่งส้มแมวสำหรับการวิเคราะห์ของเราแล้วนั้น เหมาะมากกับการมาเล่นน้ำ เพราะว่าด้วยลำธารเขากว้างทุกคน แล้วน้ำก็ใสสะอาด และพื้นที่ก็สะอาด แล้วมันดูเป็นธรรมชาติอะคือมันร่มรื่นตั้งแต่เข้าทางเข้ามาเลยเนาะ
อือฮึอือฮึ
ตรงบริเวณที่แบบทั่วไปของของแก่งส้มแมวอะก็ร่มรื่น น้องนกยูงก็จะอยู่กันกระจัดกระจายอย่างที่เขาบอกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาตีกันอยู่รวมกันไม่ได้
เลี้ยวขวา
อืม ส่วนใครที่มีสัตว์เลี้ยงอย่าเอาเข้ามาดีกว่า เพราะว่านกยูงอ่ะเขาต้องอยู่กับตามธรรมชาติเนอะ บางทีน้องหมาน้องแมวเข้ามาอาจจะแบบเขาเรียกอะไรไม่สะดวก
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
นะคะ แต่ว่าแวะได้ที่เนี่ย สวยงามเลย นั่งกินนั่งเล่นนั่งชิลอะไรกัน แต่ห้ามนำสุราเข้ามานะคะ เข้ามาไม่ได้อ่า ลืมไปมีข้อแนะนำทุกคนอีกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่ต้องพึ่ง จี พี เอส นะ หญิงแนะนำว่าให้โหลดแมปอะตั้งแต่ตอนอยู่ที่ตัวอำเภอสวนผึ้งเข้ามา เพราะในเส้นนี้สัญญาณมันจะมามาหายหายมามาหายหายก็อาจจะลำบากสำหรับคนที่แบบชินกับการใช้ ใช้ จี พี เอส ตลอดอะ
อือฮึ
อืม จะลำบากนิดนึง เพราะว่ามันเห็นมันมามาหายหายตลอดเลยอะ
ข้อมูลแน่นข้อมูลแน่น
อันแน่นอนนี่ใคร
<laughs>
นั่นลาวันนะ <laughs> หิวแล้วทุกคนมาหาอะไรกินกันเถอะ อยากกินส้มตำแต่แดน
จุดหมายของคุณ
ร้านนี้ ร้านนี้นะคะ ร้านตำลงเนินกระเทยตำมาลองดูค่ะอื ตำค่ะ
เข้มข้น
ป้านับไหมว่าป้ากินไก่ไปกี่ไม้
สี่
เขาสาม ไก่เขาอร่อยเนาะ ส้มตำคือรสชาติดี สั่งมาสองแล้วอะเบิ้ลนะเบิ้ล เข้มข้นเนาะ รสชาติคุณสุพจน์เลยอะ แล้วเพลงร้านนี้นะ เปิดมาตั้งแต่เรามานั่งนี่เปลี่ยนมากี่แนวละสามสี่แนว <laughs> เดี๋ยวจะให้ยนโฉมแม่ค้าคนตำนะ แป๊บหนึ่งขอกินก่อน ไปยนโฉมแม่ค้ากันทุกคน
ตรงนี้ยกเลยนะคะ
เสียงหวานมากอะแม่ค้า
ขอบคุณมาก
<laughs>
ขึ้นไปบนแท่นเลย
อ่าตำลงเนินกระเทยตำนะคะ นี่คือแบบว่ามาตามรีวิวนะ
ไม่เป็นไรมือเหรอ
สุพจน์ไปล้างมือเพราะเมื่อกี้ขยำไก่ไปประมาณสุพจน์คนเดียวเมื่อกี้เท่าไหร่คะสี่ไม้ และกินไก่แบบขยำห้านิ้วอะ <laughs> นางชวนไปล้างมือก่อน โอเค เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง ว่าอร่อยขนาดไหน จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ไก่ย่างเขามีหลายส่วนมาก แต่เรากินแค่ปีกเนาะจริงๆมันมีอะไร เนื้อติดหนังมีตูดมีอะไรเยอะแยะเลยเนาะแล้วคนมาซื้อตลอดและลูกค้าเข้าตลอด
ใช่
ร้านนี้จะคนเยอะมากๆคือเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ก็ ดูเวลากันดีๆกันแล้วกันถ้าจะมา คือรสชาติดี ไม่ผิดหวังอ่ะถ้ามาเนาะ สไตล์แบบบ้านๆแต่แบบปูดะปูดำที่เขาตำส้มตำอ่ะทุกคนมันไม่ใช่ปูเค็มปีนะ มันเป็นปูจืดที่แบบเค็มนิดๆอร่อยกำลังดีเลยอ่ะแต่อาหารส่วนใหญ่เขาจะเป็นตำซะเยอะ อาหารอย่างอื่นก็จะมีแค่แบบนิดหน่อยมีลาบมีอะไรเงี้ยมีต้มแซ่บต้มแซ่บเห็นใสๆอะป๊าเขาจะแยกพริกกับน้ำปลามาให้นะคะ
ใช่
แต่พอใส่พริกปุ๊บน้ำปลาปุ๊บนี่คือแบบ
เข้าที่เลย
สถานมากอะ แซ่บเวอร์มากอ่ะลองมากันดูนะคะ ตำลงเนินกระเทยตำอืม
ใครที่เป็นทาสหมาระวังด้วยนะ
ทาสหมา
ทาสหมาเรียกว่าอ้อนมากที่นี่
แต่เขารู้นะ เมื่อไหร่ที่เราหยิบน้ำแข็งล้างมือปุ๊บ เขาก็จะทิ้งเราไปเลยค่ะ อยากได้ทริคไล่น้องหมาออกจากโต๊ะก็ลองหยิบน้ำแข็งมาล้างมือดูเผื่อน้องจะไป ทุกคนเห็นป่ะ กำลังมาแล้วฝน ลมฉ่ำมาก ดูใบไม้ ร้านนี้นะคะ อยู่ที่อำเภอสวนผึ้งนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตามลงเนินจริงๆทุกคน เพราะลงเนินมาถึงร้านเลย
ค่ะ
เอ่อ ไม่ทราบว่าตอนนี้เปิดหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
เอ่อ ที่นั่นมีลานจอดรถบ้านไหมคะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมคะ เอ่อ walk in ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนเขาเพิ่งปิดปรับปรุงไปแล้วเพิ่งเปิดวันนี้วันแรก เราก็เลยโทรไปถามก่อนว่าเขาพร้อมให้เราไปจอดหรือเปล่า
ไปเปิดซิง หลังจากรีโนเวทเหรอ
เหมือนน่าจะปรับปรุงพื้นที่อ่ะ อืมอาจจะแบบปรับปรุงเรื่องแบบสนามหญ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม
อืม ประมาณนั้น
ลองดูลองดู
ป้า กาแฟ
โอเคขับไปหาไป
<laughs> จะเสี่ยงอีกแล้วเหรอ
ลอง search ดูสิที่ที่นี่เยอะ
อืมโอเคเดี๋ยวแวะกินกาแฟกันแป๊บหนึ่งนะคะ
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในการเดินทางก็คือนี่แหละครับ
<laughs> สะเทือนใจลิฟต์อีกแล้ว
โอ้
ค่อยๆ เราไม่รีบ เป็นเหมือนกันไหมทุกคน พอเจอรถบดยางมะตอยจะรู้สึกแบบ
อือหือแล้วรถเราสีขาวไง
อืม
คือพอมัน ขึ้นมาเกาะแล้วมันแบบอืม
ตอนนี้เราอยู่บ้านคานะทุกคน ขับกันมาเรื่อยๆ ไม่ได้บอกเลยจะไปไหน เอ๊ะแต่ทุกคนรู้แล้ว
<laughs> ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่จะสวย
<laughs> ทำไมอ่ะ วันนี้มาแบบศิวิไลหน่อยนะทุกคน
นี่ดูสิ ไม่ตั้งใจว่าจะมา แต่พอมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยว้าวเลย
ลานโล่งๆเลยอะ
เฮ้ยโล่งมันว้าวเลยดูดิ
ดูดิ
เออเออแจ๋ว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 
จุดไหนเขาให้เราจอดนะ
จอดคุยกันถามเขาตรงนี้กัน
เข้าไปกินกาแฟก่อนดีกว่า ป่านนี้ยังไม่ได้กินกาแฟเลยนะทุกคนขับกันมาเรื่อยๆ ดีใจจังเลย พี่เขาบอกว่าดู YouTube เราด้วย ดูช่องเราอยู่ทุกคลิปเลย ขอบคุณนะคะ และนี่ร้านกาแฟ คุณก็เดินสำรวจที่นะคะ
เขาให้จอดตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็ดีนะ ด้านนู้น
อืม มันกว้างมาก
ใช่ กว้างโล่งแต่ตอนนี้ร้อนเข้าข้างในก่อน
<laughs>
ใช่ตอนนี้ร้อน เดี๋ยวตอนเย็นไม่ถ่าย
ทำไมวันนี้มันสายหวานนะ
เปล่า ออเดอร์ผิดเมื่อกี้ <laughs> ผมสั่งความจริงสั่ง กาแฟเย็นสองแก้วและอันนี้แก้วหนึ่งเห็นมันแบบเย็นๆไง
นั่งรอเวลา ตอนนี้คือเปรี้ยงจัด <laughs> ดูดูคุณเขา รีบอีกแล้วรีบ เป็นผู้ชายที่ทำอะไรก็รีบอะ <laughs> เรามาจอดรอเวลาก่อนนะทุกคน เพราะว่า แดดมันยังร้อนฉ่ำอยู่เลย ร้อนฉ่ำหรือร้อนฉ่า <laughs> แดดมันแบบพรึบพรับมากอะ <sighs> แล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆเราค่อยหาแบบจุดเหมาะๆเนาะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่สวยเนาะเธอ
สวย
เดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายมาฝากนะอู้ดูดิหน้าเนอะไปแล้วเนี่ย
เวอร์
<laughs> ในขณะที่รอให้แดดร่มลมตก คุณสามีก็บอกว่าให้เตรียมอาหารได้แล้ว
ถูกต้อง
วันนี้ทำอันนี้ดีกว่า ยำวุ้นเส้น อันนี้เป็นยี่ห้อ favorite ของเรา เฮ้ยเธอ ตู้เย็นเรามันเย็นจัดเลยอะ เป็นน้ำแข็งหมดเลยอะ นี่ขนาดอยู่ในทัพเปอร์แวร์นะ
ก็ดี
ดูดิ เป็นเกล็ดเลยอะ โห ผักพังหมดแล้วว่ะเฮ้ยจริงๆด้วย เป็นอันว่า ใบผักชีของเรา แข็งไปหมดแล้ว นี่มีวิธีเก็บมะนาวให้อยู่ทนมาฝาก อันเนี้ยซื้อมาแบบเป็นเดือนแล้ว แล้วหญิงก็ไม่รู้จะทำไง เพราะปกติมันชอบเหลืองเร็วเนาะ เหลืองแล้วก็ไปเน่าในตู้เย็นอะไรเงี้ย เอาไอ้ตัวแรปอะค่ะ แรปอาหารอะ พันเป็นลูกๆแบบนี้เลย เนี่ย เป็นลูกๆอย่างเงี้ยค่ะ นี่เก็บมาเป็นเดือนแล้วนะ ยังไม่เหลืองยังไม่เน่าเลย เออ โดยบังเอิญ ไม่ได้รู้ทริครู้อะไรหรอก บังเอิญว่า เออ ลองดูซิ แดดร่มลมตก แต่พอเป็นแดดตอนนี้มันไม่ค่อยร้อนเนอะปาเนอะ น่ารักดีอะ แต่เราลงมา เธอได้มาสืบ
อืม
ราชการลับว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เขาเปิดใหม่วันนี้เนอะ
ใช่
สามตุลา เขาเริ่มมีหมูกระทะและดนตรีสดทุกเสาร์อาทิตย์จ้ะ
อื้อฮือ
<laughs> เรามาเปิดซิง
มาเปิดซิงเลยฟังเพลง
<laughs> แต่ว่าณวันที่เรา on air อะ ก็น่าจะผ่านไปเป็นเดือนแล้วนะ
ครับ จริงๆตรงข้างล่างนี่ก็จอดได้ ก็ต้องลดลงมาจอดข้างล่างตรงนี้
อือหือ แต่ดูแล้วตรงนู้นก็ได้ ไม่มีปัญหาเพราะเขาเล่นถึงแค่สี่ทุ่ม
อืม
เราไม่ได้นอน เร็วกว่าสี่ทุ่มอยู่แล้ว
โอเค ไป ลากสายไฟ
นี่ ทุกคนเขาจะมีหมูกระทะในช่วงฤดูหนาวนะคะ น่าจะเริ่มต้นเนี่ยเดือนตุลาไปจนถึงหลังปีใหม่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถึง วันที่เท่าไหร่เดือนไหนนะคะ บรรยากาศดีนะ วันนี้เรามีเพื่อนด้วย <laughs> เริ่มเซ็ตรถกันนะคะ เสียบไฟที่นี่มีไฟให้ต่อนะคะ มีลูกสมุนด้วยเหรอตัว เออ น้องมองไงเลย
ของกินเขาหน่อยฮะเอาป่ะ
ไป มีเพื่อนละ
สมูทตี้ อะไรนะ
ภูพันตา
สมูทตี้ภูพันตา
สมูทตี้ภูพันตา
เป็นสับปะรดที่ปลูกที่นี่
อ่า
เจ้าของใจดีเอามาให้เราดื่ม
ใช่ เอามาให้ชิม
เห็น เซ็ตรถร้อนๆทำให้ดื่ม
<laughs> คือราชบุรีอะเธอ สับปะรดสวนผึ้งไง และนี่เขาปลูกอยู่ไร่ข้างล่างนี่ไง
อืม อืม
อื
อืม
ม
อืม
ฉ่ำไหม
ทำมงทำมง
หืม อร่อยจริงๆด้วยทุกคน เมื่อกี้เห็นคุณสุพจน์พูดนึกว่าทำการแสดง อร่อยจริง เหมือน อารมณ์เหมือนกิน ยาคูอะ ยาคูปีโป้อะไรอย่างเงี้ย หอมๆ หวานๆ อมเปรี้ยว เออ อร่อยแฮะ มานี่ลองสั่งดูนะคะ อะไรนะ สมูทตี้ภูพันตา อืม นี่หญิงจะถ่ายให้ดูแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ค่อยๆแพนไปจะได้เห็นภาพเนอะว่าที่นี่ ลานเป็นแบบไหน วิวหน้ารถเรานะคะ ทุกคนเห็นตรงเชิงเขาปะ มันมีหมอกด้วยเนาะ
ควัน
<laughs>
เขาเผานู่นค่ะ
บ้ามันกระจายขนาดนี้เลยเหรอเธอ
ควัน เห็นไหมหนุนป่ะนู่นเขาเผาเห็นไหมนะ
เนี่ย มาถึงฝั่งนี้เลยอะ
มันเผาขึ้นมามันก็เป็นแบบควันเนี่ยค่ะ
จริงเหรอแต่ที่แน่ๆวันนี้เราจะเจอกลุ่ม
ใช่ค่ะ ด้านซ้ายค่ะ
มาปาร์ตี้ <laughs> บริษัทหรือไงเนี่ยแหละ <laughs>
เป็นอาจารย์
อ๋อเหรอ
คุณผู้ชมเห็นไหมว่านี่คืออะไร
แอร์ปัก เอ้ยไม่ใช่ เอียปัก
มันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เวลาคนออกแคมป์แล้ว มันชอบมีแมงหวี่ใช่ปะ ชอบมาตอมตาตอมหู วิธีที่สุดก็คือใส่แว่นหนึ่งละหูก็เอาทิชชู่เนี่ยอุดเข้าไป
<laughs> เป็นเอียปัก
เป็นเอียปลั๊กสำหรับกันแมงหวี่ แล้วก็นี่ธูป กันแมงหวี่ ช่วยได้ป่ะไม่รู้นะ
สรุปว่าใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากตรงนี้ แล้วก็ทำกับข้าวช้าเหมือนเดิม <laughs> เพราะมัวแต่เดินไปถ่ายนู่นถ่ายนี่
ถูกต้อง ทำนี่กว่าจะได้กิน อุตส่าห์เตรียมได้สี่โมงเย็น หกโมงกว่าไม่ได้กินเลย
I'm sorry มันสวยจริงๆนะ คือแสงพระอาทิตย์ตกมันคือแบบ ส้มแป๊ดเลยอะ สวย แต่อากาศยังไม่เย็น แต่ถ้าหน้าหนาวน่าจะฟิน
อืมฮึอืมฮึ วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ยำวุ้นเส้นค่ะ
ยำวุ้นเส้นทำไมมันมีแต่กุ้งแห้งวะ
<laughs> นี่นี่มาดูตรงนี้ด้วย
อ๋อ
เตรียมของอยู่
เอาอย่างนี้เตรียมของอยู่
ยำวุ้นเส้นโบราณ
อ๋อ โดยคนโบราณ
<laughs> เดี๋ยวจะโดน แม่ค้าร้านยำมา มาเอง มือใหม่มากอะน้ำปลาเองเปิดใหม่เลยอะ <laughs> เสียวไหม เสียวมือเขาไหม
อืม
อืม นี่ขนาดใส่เส้นนิดเดียวนะ สุดท้ายแล้วมันเยอะเต็มจานเลย ยำวุ้นเส้นโบราณต้องมีถั่วนะเจ้าค่ะ จริงๆมันต้องใช้ถั่วแบบถั่วคั่วแบบ
เยอะๆหน่อยสิ
ใจร่มๆ
แหมใส่เหมือน
เดี๋ยวมันเค็มนะเธอ
ถั่ว ไม่ใช่น้ำ
มาอันนี้ถั่วอบเกลือนะ อร่อยไหมล่ะ <laughs> เติมโปรตีนเติมโปรตีน ใดๆที่แคมป์นี้เขามีหมูกระทะขายด้วยนะคะ น่ากินมากดูสิ
หมูกับปอเปี๊ยะมาให้ โอ้ขอบคุณมากครับ
หมูกับปอเปี๊ยะ
จากรถข้าง
นี่ค่ะ พี่พี่รถคันนี้ <laughs> เอามาให้ เมื่อกี้ลืมถ่ายตอนที่พี่เขาเดินมาให้
ๆรุ่นน้องเราค่ะ ขอบคุณนะครับ
<laughs>
ขอบคุณมากครับ
โอ้
ครับผม
นี่ <laughs> ชมหน้าคนใจดี
เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวได้คืนนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> น่ารักมาก
อืม
ชิมหมูกระทะเขาซะหน่อย อืม ฉ่ำมาก อืม อืม ใครชอบหมูกระทะสั่งได้เลย อร่อย พี่ลิฟเดินไปคุยกับน้องเต็นท์นู้นนะคะ ดูบรรยากาศกันตอนกลางคืน ก็คึกคักไปอีกแบบนะทุกคน ชวนน้องคุยเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าเขามาครั้งแรกเลย เขาตามดูทริปเราแล้วก็แบบอยากจะมาแคมป์นี่ก็เป็นครั้งแรกของเขาเป็นทริปแรกของเขา มาเจอเราพอดี
อุ๊ย โชคดีโชคดีเราด้วย
โชคดีโชคดี
โชคดีเขาด้วย
ใช่ใช่
<laughs> ดีใจที่ได้เจอนะจริงๆอย่างเงี้ยเจอแล้วทักทาย
นะ ใช
พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยนะ
่ happy
<laughs> เต้นแล้วนะ
ดูว่ากายภาพบำบัด
นิสัยไม่ดี อยู่บนรถแล้วนะคะ ไม่ไหว เท้าเขาเย็นไปหมดเลยอะ
เย็นมากคนนี้
อากาศเย็นมาก แล้วเวลาเรามาสถานที่แบบนี้ที่มีดนตรีเล่นสดนะคะ เราต้องทำใจเผื่อนิดนึง สมมติแบบเขาบอกจะเลิกสี่ทุ่มเผื่อใจไว้ถึงห้าทุ่มอะไรเงี้ย
กว่าจะเก็บของอีกนิดนึง
ใช่ แต่ก็เพลินดีเนาะ พูดถึงอ่ะ
ก็เพลินดี
อืม
แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบแบบมาแคมป์จริงๆ มาพักผ่อนมาเงียบสงบเนี่ย
อือหือ
มันก็ไม่ไม่เหมาะกับแบบสไตล์นี้
อือหือแต่จริงๆอ่ะ
อืม
นานๆทีก็หนุกหนานอยู่นะ
อ่ะก็ยังต้องยอมรับไงถ้าศุกร์เสาร์คนเยอะ
อ่า อ่า
แต่ถ้ามาวันธรรมดาก็คนอาจจะเงียบ
เงียบ
แต่สำหรับบางคนเนี่ยเนาะทำงานประจำไงเขาก็ต้องมาวันศุกร์เสาร์เงี้ย
ๆ อืม
ก็ก็ต้องเลือกเอา
แต่ถ้าทางแคมป์อ่ะ มีเวลาที่เป็นแบบแน่นอนอย่างเงี้ย อ่ะสมมติสี่ทุ่มเลิกห้าทุ่มยังพอทำใจได้เนอะ
อืม อืม
มันก็ยังโอเคไง แต่บางแคมป์อ่ะเขาจะมีนะเดี๋ยวนี้
อืม
บางแคมป์เลิกตีสองบางแคมป์ยี่สิบสี่ชั่ว่โมงอะไรเงี้ย
ยาวๆ ใช
ก็แล้วแต่ชอบแล้วแต่เลือกเนอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่วันนี้เราก็หนุกหนานอยู่แหละ ฟินๆไป เขากลับกันยัง
อย่าง
<laughs> แต่เขาก็กินเงียบๆ โอเค
อืม
น่ารัก
ใช่
<laughs> Good morning ค่ะ โอ้ ป๊าป๊า
อืม
เพื่อนบ้านเก่าเราหายไปแล้ว มีเพื่อนบ้านใหม่มาตอกสมอแล้วนี่
ไวมาก
แต่เช้าเลยนี่กี่โมง เก้าโมงครึ่งเนาะ
เอามาครึ่ง
ตื่นมาเจอวิวภูเขา นอนชิลเล่นโทรศัพท์ ไม่รีบ ไม่รีบ
ไม่รีบรอเมียอาบน้ำอยู่เนี่ย
เขาก็ไม่รีบ
นั่นไงหิวข้าว
ยังไม่ทันกลับกรุงเทพเลยอยากมีทริปใหม่แล้วอะ <laughs> ช่วงนี้อากาศดี
อืมอาทิตย์หน้า
มีวันว่างเหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวรอดู
ลุ้นลุ้น
ไม่มีอาทิตย์หน้าไปต่างจังหวัด
อ้าว
ไปนู่นไงไปถ่ายละครมหาสารคาม
โห แล้วคนเริ่มมาเที่ยวกันแล้วอะค่ะ แต่เช้าเลย อ๋อ วันนี้วันเสาร์ด้วย เดินลงมาดูบรรยากาศยามสายซะหน่อยนะคะ เขามีสวนดอกไม้เล็กๆให้แบบถ่ายรูปได้ด้วยนะ นี่ทุกคนเดินลงมาได้ เขามากันเป็นครอบครัว ถ่ายรูปกันน่ารักเชียว ประทับใจอีกแล้วภูพันตา
ครับผม
มาแบบไม่ได้คาดหวัง
บ้านคา
ใช
นะ อ่ยู่ราชบุรีครับ
อือหือ คือมาแบบรู้ว่าเป็นคาเฟ่เนอะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าบรรยากาศเขาเป็นแบบประมาณไหนยังไงดูจากภาพไม่สวยเท่าของจริง
ใช่ ดูในรูปรู้สึกว่าธรรมดาโล่งๆ
อืม
ดูไม่มีอะไร แต่พอมาจริง
อือหือ
ๆ แล้วเนี่ย วิวภูเขาข้างหลังนี่แบบ อื้อฮือ สวย
แล้วช่วงนี้เขาปลูกดอกไม้ด้วยเนอะ มันก็เลยดูแบบสดใสอ่ะ
เนาะ ตอนเย็นอะไรเงี้ย แจ๋วเลย
อืม สำหรับค่าบริการของที่นี่นะคะ
ครับ
คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อะฮะ
ใช้แอร์เพิ่มหนึ่งร้อยบาท
ๆ ครับ
อืม
โอ้โฮ แต่ทุกวันศุกร์เสาร์จะมีดนตรีสด อย่างเมื่อคืนน่ะเลิกประมาณ
ใช่
ห้าทุ่ม
ก็สนุกสนานอีกแบบเนี่ยคือ
ก็เปลี่ยนบรรยากาศ
เปิดใช่ เปิดใจ เปลี่ยนบรรยากาศดู บางคนอาจจะเคยเที่ยวแต่ธรรมชาติมาลองแบบนี้ดูบ้างนานๆครั้งเนาะ
อะฮะ อา โอเค
อ่ะวันนี้ขอบคุณเอวาสกินนะคะ
ขอบคุณ เอ ซี Power นะครับ
แล้วเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า